สวัสดีครับผมนายอภิวิทย์ผลเจริญครับเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับผมนายวัชรพัฒน์แสนสุขเลขที่สิบสามครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งสมาชิกกลุ่มเรานายธนกิจดวงแก้วเลขที่สิบเอ็ดครับ วันนี้กลุ่มเราจะมาทำเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพนะครับ การดูแลสุขภาพของเราเราจะมีการทั้งดูแลร่างกาย จัดการความเครียดแล้วก็ดูแลด้านอาหารนะครับ การจัดการความเครียดไปฟังเพื่อนพูดก่อนครับ
การจัดการความเครียดก็อย่างเช่นการออกกำลังกายครับเช่นเตะบอลเล่นวอลเลย์เล่นบาสอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อีกอย่างก็คือการเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับกับเพื่อนอะไรพวกนี้
สำหรับอาหารนะครับ เราก็จะเน้นไปที่อย่างแรกครับคือกินอาหารให้ครบห้าหมู่รับประทานหรือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ส่วนมาก วัยรุ่นนะครับ อยากให้กินผักผลไม้นะครับ แล้วก็ดื่มนมนะครับ แล้วก็กินอาหารให้ครบสามมื้อเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วก็ไม่อดอาหารเกินไปนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ส่วนด้านอาหารของเราก็จะมีการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ เพราะว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอมันจะส่งผลให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมนะครับ ต่อไปครับเป็นการที่ดูแลร่างกายนะครับ การดูแลร่างกายอย่างที่เพื่อนพูดไปแล้ว ในการจัดการกับความเครียดนะครับ คือการออกกำลังกายใน ในกลุ่มเราก็จะมีนักกีฬาอยู่ด้วยกันสองคนนะครับ ก็คือเพื่อนคนเมื่อกี้แล้วก็ผม ซึ่งเราจะมีการเล่นกีฬาในทุกๆวันอยู่แล้ว นะครับ ก็ดูแลสุขภาพไม่ไม่มีปัญหาอะไรใน ในส่วนนี้เพราะว่าพวกผมออกกำลังกายกันอยู่แล้วสองนะครับก็คือแบบว่า เออ ออกมา เชิญผู้ปกครองออกกำลังกาย ช่วยกันออกกำลังกายในครอบครัวนะครับ มาในแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับสำหรับ ครับ สำหรับวันนี้กลุ่มพวกผมขอขอบคุณครับ